ผมรู้สึกว่า เวลาผมมีอะไรที่มันคลุมเครือเนี่ยเรายังไม่อยากทำงานครับแล้วก็ยังรู้สึกว่าแบบ ต้องให้มันเคลียร์ก่อนผมไม่ชอบปัญหาที่ว่าเวลาถ้าเผื่อเราไปตกลงรับงานอะไรมาปุ๊บแล้วกำลังจะทำแล้วเราไม่รู้ว่าฝั่งนู้นฝั่งนี้อะไรจะออกมาแบบไหนแล้วมันเดี๋ยวมันมีผลเสียกับงานนะครับไม่ค่อยชอบเรื่องนี้ ก็จะ ยังไม่ได้แบบว่า เร่งทำงานอะไรตอนนี้ พักผ่อนกันก่อน ใครก็ ดูที่นู่นที่นี่กันตามสบายนะครับสิ่ง มาก็ขอพูดไม่เกิน5 นาที10 นาทีนะก็อยากบอกว่าต้องบอกตรงนะครับว่า มีกี่เรื่องที่อยากพูดนิดหน่อย ผมไม่ได้ชอบนะครับที่ต้องมาเป็นแบบนี้นะครับมันไม่ใช่ ความสุขที่ตัวผมเป็นนะครับ ผมเป็นคนที่ ความอดทนสูงนะครับแล้วก็มี ปัญหาอะไรมากมายนะครับปกติจะไม่ค่อยออกมาพูด แต่ว่าคือตอนนี้ก็เรื่องมันก็ไปกัน กว้างนะก็รู้สึกว่าพอเถอะจริงๆผมรู้สึกว่าก็ขอความร่วมมือว่า พอ ผมไม่ได้ที่เป็นแบบนี้นะครับมันไม่ได้รู้สึกดีหรือแบบที่บอกว่าผ่านไปอีกปี2 ปีต้องมาคิดว่าแบบ ตอนนั้นก็แค่อดทนหรืออะไรไปอะไรเงี้ย นั่นแหละก็ขอความร่วมมือนะเพื่อนๆพอเถอะครับแต่ว่าก็สิ่งที่ทำให้พอได้เนี่ยผมบอกเลยว่าหลายคนก็รู้กันอยู่ผมแยกออกนะครับว่า ใครรักจริงใครหลงรักจนไม่ฟังใดๆทั้งสิ้นเวลาผมอ่านเนี่ยผมพอแยกแยะออกอยู่ รู้สึกว่าสิ่งที่จะทำให้มันหยุดผมได้หรืออะไรหลายๆอย่างนะก็คือคนที่รักในตัวเขานะผมรู้สึกว่าพวกคุณต้องหยุดไม่ไปยุยงให้ออกมาเพิ่มหรืออะไรเงี้ยผมไม่ได้กลัวนะครับถ้าใครยังไม่อยากหยุดแต่ขอย้ำว่าตัวผมเนี่ย คิดดีๆนะครับผมเป็นนักแสดงมา20 ปี ผมคิดไม่ได้หรอเวลาถ้าผมออกมาแล้วมันทำให้ผมดูแย่หรือภาพลักษณ์ดูแย่หรือมีคนด่าผมมากมาย ทำไมผมจะคิดไม่ได้เพื่อนๆแต่ปัญหาที่คุณต้องกลัวพวกผมเนี่ยหรือแบบไม่ชอบในที่ผมเป็นคือ ผมไม่กลัวเรื่องความเสียหายนะครับ ผมชีวิตผมไม่กลัว ว่าตัวผมจะต้องไปในทางไหนหรือเสียหายใดๆแล้วก็ที่สำคัญสุดนะครับเรื่องไม่ดีผมก็จะบอกผมไม่ดีเรื่องอะไรก็ จะบอกไม่โอเค อันสุดคือ นั่นแหละผมไม่เสียหายและที่สำคัญสุดคือผมไม่โกหกครับ ผมจะไม่โกหกใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถึงบางทีจะยอมไม่พูดหรือในช่วงเวลาที่ว่าแคร์คนวงกว้างมากกว่า ซึ่งคุณชั่งน้ำหนักดูดีมันไม่มีอะไรที่คุ้มกับผมเลย ที่ต้องมาหยุดทำงาน2 เดือนทำแต่งานค้างแล้วก็ยกเลิกอะไรได้ก็ยกเลิกหมด เพราะว่าผมไม่ได้สนใจตรงนี้จริงๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้คือผมรู้สึกว่าเราก็พยายามอย่าก้าวก่ายกันก็พอละ ถ้าใครก้าวก่ายอะไรผมหรือยังแบบว่า ยุยงอะไรเนี่ย ผมก็คงต้องอธิบายตามที่ผมเป็นนะ แต่ใจยังบอกตรงนะครับ รู้สึกไม่ได้รู้สึกดีนะครับ ที่มันเป็นแบบนี้นะก็นั่นแหละถ้า ตัวผมเนี่ยยังย้ำว่าใครอยากว่าอะไรผมไม่ค่อยได้สนใจหรอก แต่ว่าคือถ้าคุณรักคนหนึ่งจริงหรืออะไรอ่ะหยุดอย่าไปยุยงยิ่งพอมันเป็นคนละภาษาคนอะไรเงี้ยตัวผมยังย้ำยังแฟร์พวกคุณเลยนะว่า แปลถูกหรือเปล่า เรียบเรียงมาถูกหรือเปล่าเนี่ย หรือเขาพูดมาดีกว่าแล้วคุณแปลแย่ ยิ่งพวก Discord นะครับ ถ้าโตกันแล้วคิดดีๆว่าอะไรที่ทำให้ผมต้องออกมาพูด ถ้าคุณโตแล้วมีวุฒิภาวะจริงๆอ่ะ คุณลองคิดดีๆว่าทำไมผมต้องออกมาพูดนะครับ มันก็เป็นเพราะพวกคุณนั่นแหละ ใครที่แปลให้นะ ผมรู้สึกว่าผมพยายามอ่านแล้วผมก็เรียบเรียงว่ามันใช่หรือเปล่า มันใช่หรือเปล่าเนาะก็อยากจบครับ อยากให้มันผ่านไปไวๆ ง่ายมากนะครับ จริงๆก็แค่อย่ามั่นอย่าตัวเองในบางเรื่องเกิน ตัวผมดีนะครับ แต่ว่าหยุดก็หยุดนั่นเอง แล้วก็ที่เห็นเลยเปล่าอะไรมากนะครับนะครับ แล้วก็ค้าง มาเดี๋ยวไป นะก็หนังมือ ไปใช้ชีวิตเถอะครับไปใช้ชีวิตนี่ ใช้ให้มีความสุข นาทีเดียวแล้วกัน